ร้านอะไรเอ่ยสวยจนผู้บ่าวเขาต้องสะดุดเกือบล้มขนาดนี้ นี่ไม่ใช่การสะดุดรักแต่อย่างใด วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Bai Orchid and Butterfly Farm ค่ะ พิกัดร้านเนี่ยอยู่อำเภอแม่ริมนะคะ ใครที่จะขึ้นม่อนแจ่มต้องผ่านร้านนี้ก่อนแน่นอน ร้านเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นนะคะ มีค่าเข้าชมสวนเนี่ยคนละ หกสิบ บอกเลยว่าใครที่ชอบกล้วยไม้นะคะ จะต้องตกหลุมรักที่นี่เพราะว่าดูสิทุกคนมันแบบบานเบ่งบานเบ่งเบ่งบานสะพรั่งโอ๊ยพูดไม่ถูกสำหรับเราเนี่ยพอเห็นต้นไม้ดอกไม้สีสันสดใสแบบนี้เรารู้สึกสดชื่นมาก นอกจากกล้วยไม้สวยๆแล้วเนี่ยด้านในเขาก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ตื่นตาตื่นใจนั่นก็คือกรงผีเสื้อค่ะ ช่วงนี้คือผีเสื้อเยอะมากๆค่ะ ทุกคนเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเหมือนแบบอยู่ในเทพนิยายดูดิโอ้โหมีบินโฉบผ่านกล้องเนี่ยและนี่ก็คือสาเหตุที่ผู้บ่าวเกือบหงายหลังตกบ่อน้ำนะคะ ผีเสื้อก็คือเหมือนถูกฝึกให้รับแขกมาแล้วนะคะ เป็นการเป็นงานมากเวอร์ดูดีบินโฉบไปโฉบมาสวยงามมากอยากให้มาดูของจริง เปิดมิติการเที่ยวแบบใหม่นะคะ ใครที่เบื่อคาเฟ่แล้วอะลองมาเดินเที่ยวอย่างนี้ดูนะคะ มันแบบสดชื่นดีเหมือนกันเด้ออ่านอกจากกล้วยไม้แล้วก็ผีเสื้อแล้วเนี่ยเขายังมีอาหารด้วยนะคะ มีทั้งแบบตามสั่งแล้วก็แบบบุฟเฟ่เลยจ้า ส่วนราคาเนี่ยสามารถทักไปถามหน้าร้านได้เลยนะคะ อาหารสดใหม่แล้วก็เสิร์ฟแบบร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะของดีของที่นี่กล้วยทอดห้ามพลาดเด็ดขาดขอบอกเลยว่ารสชาติอาหารของที่ร้านเนี่ยเป็นรสชาติที่ถูกปากทั้งของคนไทยและต่างชาตินะจ๊ะ don't worry ว่าจะไม่อร่อย แต่ถ้าไม่หิวก็มาเดินถ่ายรูปกับกล้วยไม้กับผีเสื้อก็ได้ค่ะเพลินๆ เจ้านี่คือดอกแคทลียาค่ะ โอเคนะคะนะคะเฮ้ยคนละแคทลียาเดินเหนื่อยแล้วก็มานั่งพักที่โซนคาเฟ่เขาได้นะคะ จัดน้ำแตงโมมาหนึ่งกลุ่มสดชื่นมาก และโซนสุดท้ายนะคะโซนของฝากใครอยากมีของสวยๆกลับบ้านติดไม้ติดมือไปด้วย เอ้ยติดบ้านติดมือติดไม้ติดบ้าน เดี๋ยวก่อนน้องเขาพูดอะไรของเขาเอาเป็นว่าของฝากสวยๆแบบนี้นะคะ ดูดีเข้ากับชุดมากสามารถซื้อกลับไปได้นะจ๊ะมันเลิศเด้อถ้าได้ผ่านมาแถวนี้ลองแวะดูนะ